สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 20 ธันวาคม 2566 บ่าย 4 โมงเศษๆนะครับนำข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่านมาเล่าให้ฟังครับนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ 19 ธันวาคม 66 รัฐบาลตรึงราคาน้ำมันดีเซล 30 บาทต่อลิตรนะครับค่าไฟฟ้าไม่เกิน 4.20 บาทต่อหน่วยค่าก๊าซหุงต้ม 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัม รายละเอียดจะอ่านข่าวจาก เว็บไซต์ข่าวประชาชาติธุรกิจให้ฟัง ดังต่อไปนี้ครับ วันที่ 19 ธันวาคม 2566 เมื่อวานนี้ครับที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการลดค่าใช้จ่าย เรื่องราคาพลังงานพยายามตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ 30 บาทต่อลิตรและค่าไฟฟ้าไม่เกิน 4.20 บาทต่อหน่วย แต่ต้องดูราคาก๊าซอีกทีว่า ลงไปเท่าไหร่ จึงยังไม่ประกาศแต่น่าจะเป็นข่าวดี ที่น่าจะต่ำกว่านั้นขอให้รอการประกาศอีกครั้งในส่วนค่าก๊าซหุงต้มนะครับ ด้านนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ว่า มีมติลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนเพื่อลดความเดือดร้อนจากราคาพลังงานดังนี้ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซล ไม่ให้เกิน 30 บาทต่อลิตรเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2567 โดยกระทรวงพลังงานจะหารือกับกระทรวงการคลังในการบริหารจัดการด้านราคาใช้กลไกของภาษีสัมปทานมิตรและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนราคาก๊าซหุงต้มที่ประชุมก็ได้มีมติตรึงราคาที่ 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมเป็นระยะเวลา 3 เดือนมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 30 มีนาคม 2567 โดยบริหารผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง และมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าที่ประชุมได้มีมติให้ปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ ตามข้อเสนอของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และตามมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2566 นอกจากนั้นได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รับภาระเงินคงค้างสะสมในวงเล็บ AF สำหรับงวดเดือนมกราคม 2567 ถึงเมษายน 2567 แทนประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าไปพลางก่อน ส่วนบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จะมีการทบทวนสมมติฐานปริมาณและราคาก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในการคำนวณอัตราค่าไฟฟ้าให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและจะมีการนำส่วนลดค่าก๊าซธรรมชาติจำนวน 4,300 ล้านบาทจากการ ขาดส่งก๊าซ ธรรมชาติในอ่าวไทยผู้ผลิต Shortfall ในช่วงปลายปี 2564 ต่อเนื่องจนถึงปี 2565 มาช่วยตรึงราคาก๊าซธรรมชาติในรอบนี้ด้วย จากมาตรการดังกล่าวทั้งหมดจะทำให้ค่าไฟฟ้างวดเดือนมกราคม 67 ถึงเมษายน 67 จะอยู่ที่ไม่เกิน 4 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วย ทั้งนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือน จะได้รับส่วนลดเพิ่ม 21 สตางค์ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 17 ล้านครัวเรือน จะจ่ายค่าไฟฟ้าในอัตราเดิมคือ 3.99 บาทต่อหน่วย โดยในส่วนนี้จะใช้งบกลางในการบริหารคาดว่าจะใช้งบประมาณ 1,950 ล้านบาท นายพีรพันธ์กล่าวว่าหลังจากผมได้รับตำแหน่ง ผมและข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงานได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่กระทรวงพลังงาน นำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการหาแนวทางใช้ทุกมาตรการเพื่อลดราคาพลังงานทุกชนิดให้แก่ประชาชน ที่ผ่านมาเป็นช่วงราคาที่ก๊าซธรรมชาตินำเข้าจากต่างประเทศอยู่ในระดับสูงก๊าซธรรมชาติจากแหล่งในประเทศไทยยังผลิตไม่ได้ตามแผนเนื่องจากมีการเปลี่ยนผ่านผู้รับสัมปทานอีกทั้งยังสงครามภายนอกที่ยืดเยื้อและพลังงานสะอาด ทั้งพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่ในระบบปัจจุบันยังมีต้นทุนสูงทั้งหมดล้วนส่งผลกระทบมาเป็นต้นทุนค่าไฟ ที่ผ่านมาได้รับการช่วยเหลือจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ในการแบกรับภาระค่าไฟฟ้าบางส่วนมาโดยตลอด รวมทั้งให้ปริมาณ การราคา ก๊าซธรรมชาติให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเป็นธรรมดังนั้นผมต้องรักษาสมดุลให้กับทุกฝ่าย และในส่วนของน้ำมันผมก็ได้หารือกับกระทรวงการคลังในการใช้กลไกลดการเก็บภาษีสรรพสามิตเพื่อให้สามารถตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน30 บาทต่อไปอีก3 เดือน ส่วนราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินที่ผมได้สั่งการให้มีการลดราคาตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 256 ยังมีผลต่อเนื่องยาวไปจนถึง 30 มกราคม 2567 ผมขอยืนยันอีกครั้งการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ คณะรัฐมนตรีมีมติในวันนี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพลังงาน แต่เป็นเพียงมาตรการระยะสั้นเท่านั้นตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการรื้อกฎหมาย กฎระเบียบต่างๆ ให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับสถานการณ์ประชาชนจะต้องได้รับประโยชน์สูงสุดจะไม่มีเสียงครหาว่ากระทรวงพลังงานเอื้อกลุ่มทุนพลังงาน นายพีรพันธ์ กล่าว ทั้งหมดก็เป็นข่าวดีที่รัฐบาลพยายามจะตรึงราคา พลังงานให้ราคาไม่สูงไปกว่านี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนนะครับ น้ำมันดีเซลจะตรึงราคาไว้ที่30 บาทต่อลิตรนะครับค่าไฟฟ้าไม่เกิน4 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วยค่าก๊าซหุงต้ม ไม่เกิน 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมนะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ รายละเอียดอ่านเพิ่มเติมที่ลิงก์คอมเมนต์แรกครับ เป็นลิงก์ข่าวประชาชาติธุรกิจครับ สวัสดีครับ